อ่าสวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องทัศนศาสตร์ นะครับในบทเรียนนี้เรื่องทัศนศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร นะครับทัศนะแปลว่าการมองเห็น นะครับ ดังนั้นทัศนศาสตร์ก็คือศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการมองเห็น คราวนี้ถามว่าเรามองเห็นได้ยังไง นะครับเรามองเห็นได้สายตามนุษย์มองเห็นได้ก็เพราะว่า แสง นะครับผมมองเห็นวัตถุได้ก็เพราะว่าแสงตกกระทบวัตถุแล้วก็วิ่งเข้าตาผม นะครับผมเห็นหน้าคุณได้ก็เพราะว่าแสง จากหลอดไฟในห้องตกกระทบหน้าคุณแล้วก็วิ่งเข้าตาผมนะครับ ดังนั้นทัศนศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแสงนั่นเองนะครับก่อนอื่นนักศึกษาจะต้องรู้จักธรรมชาติของแสงก่อน นะครับ ความเร็วของแสงในสุญญากาศสัญลักษณ์ที่เราจะใช้ เป็นสัญลักษณ์สากลก็คือตัว C เล็กนะครับเป็นความเร็วของแสงในสุญญากาศ ความเร็วแสงในสุญญากาศ ซึ่งความเร็วของแสงในสุญญากาศกับความเร็วของแสงในอากาศเนี่ยเราจะถือได้ว่าใกล้เคียงกันมากนะครับก็คือมีค่าประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที หรือสามร้อยล้านเมตรต่อวินาที นะครับ เร็วขนาดไหน สามร้อยล้านเมตรต่อวินาทีนักศึกษาอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าความเร็วของแสงในสุญญากาศมันเร็วขนาดไหนแต่ถ้าเกิดผมทำให้มันเป็นตัวเลขง่ายๆขึ้นมา ก็คือ มันเท่ากับประมาณสามแสน นะครับประมาณสามแสนกิโลเมตรต่อวินาที ถ้าอย่างนี้ดูปุ๊บรู้เลยว่า ความเร็วของแสงเป็นไงครับ มหาศาลอย่าลืมนะครับว่าหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาที ดังนั้นแสดงว่าในหนึ่งวินาทีเนี่ยแสงเดินทางได้ระยะทางถึงสามแสนกิโลเมตร สามแสนกิโลเมตรเลยนะครับ ระยะทางสามแสนกิโลเมตรนี่ขนาดไหน นะครับก็รอบโลกประมาณเจ็ดรอบกว่า นะครับดังนั้นวินาทีเดียวเนี่ยแสงสามารถเดินทางรอบโลกได้ เจ็ดรอบกว่า นะครับ ความเร็วของแสง ก็คือความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในสุญญากาศทุกย่านความถี่จะมีความเร็วเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็น คลื่นวิทยุไมโครเวฟอินฟราเรดหรือแสงรังสี X รังสี ยู วี รังสีแกมมา จะมีความเร็วเท่ากันหมดในสุญญากาศเพราะว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับ แสงไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับ แต่มันจะมีตัวกลางที่แสงสามารถเคลื่อนที่เข้าไปได้ นะครับตัวกลางที่แสงสามารถเคลื่อนที่เข้าไปได้เราเรียกตัวกลางโปร่งแสง นะครับตัวกลางที่แสงเคลื่อนที่ไม่ได้เราเรียกตัวกลางทึบแสง ตัวกลางทึบแสงนี่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับอย่างเช่นผนังไว้บอร์ด ผนังคอนกรีตนี่เป็นตัวกลางทึบแสงแสงไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้ ตัวกลางโปร่งแสงเช่นอะไรบ้าง ตัวกลางโปร่งแสงก็เช่น น้ำแก้วพลาสติก นะครับพลาสติกอาจจะเป็นพลาสติกใสหรือพลาสติกมีสีก็ได้นะครับแก้วอาจจะเป็นแก้วใสหรือแก้วขุ่นหรือแก้วมีสีก็ได้ น้ำก็ไม่จำเป็นต้องใสก็ได้ นะครับตัวกลางพวกนี้แสงเดินทางได้นะครับ เราเรียกตัวกลางโปร่งแสง แต่การที่แสงเดินทางเข้าไปในตัวกลางโปร่งแสงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเร็วของแสงจะลดลง นะครับ ความเร็วของแสงจะลดลงก็คือ ถ้าแสงเดินทางในสุญญากาศความเร็วสามร้อยล้านเมตรต่อวินาทีเมื่อแสงเดินทางเข้าไปในตัวกลางโปร่งแสงนั้นความเร็วจะลดลงเหลือแค่ v นะครับ v คือความเร็วของแสงในตัวกลางโปร่งแสงชนิดนั้นๆนะครับดังนั้นตัวกลางโปร่งแสงแต่ละชนิดนะครับจะมี ค่าคงที่ค่าหนึ่งที่เรียกว่า ค่า ดัชนีหักเห สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือตัว n เล็กนะครับตัว n เล็กก็คือค่าดัชนีหักเหของตัวกลางโปร่งแสงนะครับ ดัชนีหักเห ค่าดัชนีหักเหของตัวกลางโปร่งแสงสามารถหาได้โดยการเอาความเร็วของแสงในสุญญากาศ ก็คือสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีโดยประมาณ หารด้วยความเร็วของแสงในตัวกลางโปร่งแสงนั้นๆนะครับ ดัชนีหักเหเนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวกลางโปร่งแสงแต่ละชนิด ดัชนีหักเหไม่มีหน่วยนะครับเพราะว่ามันเอาความเร็วของแสงในสุญญากาศไปหารด้วยความเร็วของแสงในตัวกลางนั้นๆดังนั้นหน่วยของความเร็วมันจะตัดกัน ดัชนีหักเหจึงไม่มีหน่วยนะครับ ค่าดัชนีหักเหเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลาง นะครับตัวกลางโปร่งแสงแต่ละชนิดก็จะมีค่าดัชนีหักเหแตกต่างกันไป นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น ดัชนีหักเหของแก้วใส นะครับ แก้วใสเนี่ยมีดัชนีหักเหเป็น หนึ่งจุดห้าสอง ไม่มีหน่วยนะครับ ดังนั้นถ้าเรารู้ดัชนีหักเหของแก้วใสนะครับเราก็สามารถหาความเร็วของแสงในแก้วใสได้โดยใช้สมการดัชนีหักเหตัวนี้นะครับเราก็แทนค่าเข้าไป นะครับก็คือ อ่า จาก N เท่ากับ C ส่วน V นะครับ เราก็สามารถหาความเร็วของแสงในแก้วใสได้โดยการเอาความเร็วของแสงในสุญญากาศหารด้วยดัชนีหักเหของแก้วใส ก็คือเอาสามคูณสิบกำลังแปดหารด้วย หนึ่งจุดห้าสอง หารออกมาได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดสี่ คูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที นั่นคือหมายความว่า เมื่อแสงเดินทางในสุญญากาศมีความเร็วสามร้อยล้านเมตรต่อวินาที เมื่อแสงนั้นเดินทางเข้าไปในแก้วใสความเร็วจะลดลงเหลือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านเมตรต่อวินาที นะครับจากสามร้อยล้านเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้าน นะครับก็ ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า แก้วใสก็มีสถานะเป็นของแข็งนะครับ คราวนี้มีอยู่สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาจำเป็นต้อง รู้ไว้นะครับนั่นคือดัชนีหักเหของอากาศ ดัชนีหักเหของอากาศหรือของสุญญากาศก็ได้นะครับจะมีค่าอยู่ที่หนึ่งนะครับ ดัชนีหักเหของอากาศหรือสุญญากาศนะครับจะมีค่า หนึ่ง ซึ่งจะเป็นดัชนีหักเหที่ มีค่าน้อยที่สุดนะครับมีค่าน้อยที่สุดนักศึกษาจำไว้เลยนะครับตรงนี้สำคัญ ดัชนีหักเหของอากาศหรือสุญญากาศมีค่าน้อยที่สุดก็คือเป็นหนึ่งนะครับ ส่วนดัชนีหักเหของตัวกลางอื่นๆที่ไม่ใช่อากาศหรือสุญญากาศจะมีค่ามากกว่าหนึ่งเสมอนะครับอย่างเช่นดัชนีหักเหของแก้วใส หนึ่งจุดห้าสอง ดัชนีหักเหของน้ำนะครับดัชนีหักเหของน้ำก็ประมาณ หนึ่งจุดสามสาม นะครับดัชนีหักเหของเพชร นะครับก็ประมาณ สองจุดสี่ เป็นต้นนะครับจะมีค่ามากกว่าหนึ่งเสมอนั่นเป็นเพราะว่าอะไร นั่นเป็นเพราะว่า C มันมากกว่า V เสมอ นะครับดังนั้นถ้า C มากกว่า V เสมอก็ทำให้ดัชนีหักเหมันมากกว่าหนึ่งเสมอ นะครับ นี่คือความหมายของดัชนีหักเหนะครับเอาเดี๋ยวลองดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับโจทย์ที่เกี่ยวกับดัชนีหักเหนะครับ คราวนี้ในเรื่องการหักเหนะครับเราจำเป็นต้องอาศัย กฎของสเนล นะครับกฎของสเนล กฎของสเนลเนี่ยจะพูดถึง การที่แสงเดินทางจากตัวกลางชนิดที่หนึ่งไปยังตัวกลางชนิดที่สอง นะครับตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างตัวกลาง แล้วก็จะมีเส้นที่ตั้งฉาก กับรอยต่อระหว่างตัวกลางนะครับเส้นที่ตั้งฉากระหว่าง เส้นที่ตั้งฉาก กับรอยต่อของตัวกลางนี้เราเรียกว่าเส้นปกตินะครับ เส้นปกติ หรือ normal line นะครับหรือจะเขียนย่อๆว่า N ก็ได้นะครับ เส้นปกติ คราวนี้ถ้าแสงเดินทางในตัวกลางที่หนึ่งนะครับซึ่งมีดัชนีหักเห เอ็น หนึ่ง เข้าไปยังในตัวกลางที่สองที่มีดัชนีหักเหเป็น เอ็น สอง นะครับ สมมุติว่าแสงเดินทางมานะครับ โดยรังสีของแสงตกกระทบทำมุมทีต้าหนึ่งกับเส้นปกติ มุมทีต้าหนึ่งนี้เราเรียกว่ามุมตกกระทบ เราเรียกว่ามุมตกกระทบ แสงจะมีความเร็ว วี หนึ่ง นะครับเมื่ออยู่ในตัวกลางที่หนึ่ง พอเข้ามาในตัวกลางที่สองนะครับ แสงก็จะเกิดการหักเหดังนั้นรังสีของแสงก็จะ ทำมุมเปลี่ยนไปนะครับก็คือจะทำมุมทีต้าสองกับเส้นปกติ แล้วก็จะมีความเร็วเปลี่ยนไป นะครับเปลี่ยนไปเป็น วี สอง มุมทีต้าสองนี้เป็นมุมที่ รังสีหักเหทำกับเส้นปกติมุมนี้เราเรียกว่ามุมหักเหนะครับ มุมหักเห อันนี้เป็นรังสีหักเหนะครับ รังสีหักเห ส่วนรังสีที่วิ่งมาตกกระทบนี้เราเรียกว่า รังสีตกกระทบนะครับ ดังนั้นตามกฎของสเนลนะครับ ค่าไซน์ของมุมตกกระทบกับมุมหักเหก็จะเป็นสัดส่วนกับความเร็ว แต่จะเป็นสัดส่วนผกผันกับดัชนีหักเหนะครับก็คือเราจะได้ว่าไซน์ธีต้าสองส่วนไซน์ ธีต้าหนึ่งจะเท่ากับ วี สอง ส่วน วี หนึ่ง แต่จะเท่ากับ เอ็น หนึ่ง ส่วน เอ็น สอง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการหักเหของแสงนะครับความถี่จะคงที่นะครับ ความถี่ของแสงจะไม่เปลี่ยนนะครับ ความถี่ของแสงจะไม่เปลี่ยน แล้วก็นักศึกษาอย่าลืมนะครับว่า ความเร็วเท่ากับความถี่คูณความยาวคลื่น ดังนั้น ถ้าความถี่คงที่ไม่เปลี่ยนแต่ความเร็วเปลี่ยนดังนั้นความยาวคลื่นก็จะเปลี่ยนตามความเร็วด้วยนะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าในเรื่องของการหักเห วี สอง ส่วน วี หนึ่ง ก็จะเท่ากับแลมด้าสองส่วนแลมด้าหนึ่ง ก็คือความยาวคลื่นจะ เปลี่ยนตามความเร็ว นะครับอันนี้คือสมการจากกฎของสเนลนะครับ สมการจากกฎของสเนล ดังนั้นนะครับ ถ้าแสงเดินทางนะครับ แสงเดินทางจากตัวกลางที่มีดัชนีหักเห น้อยไปมากนะครับถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีดัชนีหักเหน้อย เข้าไปยังตัวกลางที่มีดัชนีหักเหมาก แสดงว่าแสงเดินทางจากบริเวณที่มีความเร็วมาก เข้าไปยังบริเวณที่มีความเร็ว น้อยลง ยกตัวอย่างเช่นแสงเดินทางจากอากาศ ซึ่งมีความเร็วมากเข้าไปยังแก้ว ซึ่งมีความเร็วน้อยลง แบบนี้นะครับ มุมจาก น้อยลงนะครับก็คือ อ่าทีต้าหนึ่งจะมากกว่าทีต้าสองก็คือมุมหักเหจาก น้อยกว่ามุมตกกระทบ นะครับ แต่ถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีดัชนีหักเห มาก เข้าไปยังตัวกลางที่มีดัชนีหักเห น้อย พูดง่ายๆก็คือ แสงเดินทางจากบริเวณที่มีความเร็วน้อย ไปยังบริเวณที่มีความเร็ว มากขึ้นเช่นแสงเดินทางจาก อากาศ แสงเดินทางจากแก้วใส ออกไปยังอากาศ ความเร็วของแสงในแก้วใสนี่น้อยแต่พอออกไปยังอากาศเนี่ยความเร็วจะมากขึ้น ดังนั้น มุมที่หักเหจะมากขึ้นนะครับ มุมที่หักเหจะมากขึ้น กรณีนี้นี่แหละเป็นกรณีที่น่าสนใจ นะครับเป็นกรณีที่น่าสนใจ นะครับน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะไว้พูดต่อไปนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างสำหรับการใช้กฎของสเนลดูนะครับ ลองดูตัวอย่างการใช้กฎของสเนล สมมุตินะครับ แสงเดินทางจาก อากาศ นะครับแสงเดินทางจากอากาศ เข้าไปยังน้ำสมมุตินะครับดัชนีหักเหของน้ำ หนึ่งจุดสามสาม ดัชนีหักเหของอากาศเรารู้ดีอยู่แล้วก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้เป็นรอยต่อระหว่างตัวกลางนะครับ อันนี้คือเส้นปกติ แสงเดินทางมานะครับตกกระทบ สมมุติว่า ทำมุมตกกระทบ หกสิบองศา นะครับ อยากรู้ว่า เมื่อมันเดินทางเข้าไปในน้ำนะครับมุมหักเห ที่เกิดขึ้น มีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ เราก็สามารถหา มุมหักเหของรังสีหักเหได้โดยใช้กฎของสเนลนะครับก็คือ จากไซน์ทีต้าสอง ส่วนไซน์ทีต้าหนึ่ง เท่ากับ N หนึ่ง ส่วน N สอง N หนึ่ง ก็คือ N ของอากาศ N สอง ก็คือ N ของน้ำมุมทีต้าหนึ่งก็คือมุมตกกระทบก็คือหกสิบองศาเราก็สามารถหามุมทีต้าสองได้นะครับดังนั้นเราก็จะได้ไซน์ทีต้าสองเท่ากับ N หนึ่ง ส่วน N สอง คูณกับไซน์ หกสิบ นะครับ N หนึ่ง ก็คือหนึ่ง N สอง ก็ หนึ่งจุดสามสาม ไซน์หกสิบก็รูทสามส่วนสอง นะครับดังนั้นมุมทีต้าสองนะครับ เราก็จะกดเครื่องคิดเลขได้นะครับก็จะเป็นอาร์คไซน์ของ รูทสามส่วน สองจุดหกหก เราก็กดเครื่องคิดเลขได้หรือนักศึกษาจะติดไว้ในรูปของอาร์คไซน์ก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า มุมหักเหที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีค่าประมาณ นักศึกษากดเครื่องคิดเลขตามได้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบจุดหกสาม องศานะครับ ประมาณ สี่สิบจุดหกสาม องศา นักศึกษาจะสังเกตเห็นได้ว่า มุมตกกระทบมาก แต่มุมที่หักเหในน้ำจะ น้อยลงนั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ เป็นเพราะว่าความเร็วของแสงในอากาศ มันมากแต่พอมันเข้ามาในน้ำแล้วความเร็วของแสงมันลดลง เมื่อความเร็วของแสงมันลดลงมุมตกกระทบเอ้ยพูดผิดมุมหักเหก็เลยลดลง น้อยกว่ามุมตกกระทบนะครับนี่คือตัวอย่างกฎของสเนลนะครับ สำหรับเรื่องกฎของสเนลก็ สำหรับตัวอย่างนี้ก็หวังว่าคงจะทำให้นักศึกษาเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ